ช่วยปล่อยหนูไปเถอะนะคะ
หนูเป็นลูกคนรวยพี่คงจะปล่อยหนูไปไม่ได้หรอก เฮ้ยใครวะ ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยอ้า
ไม่เป็นไรนะ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอบคุณนะคะ
อืม
อ่าเชียตายยังวะน่ะ คะพี่ พี่ชาย ตื่นก่อน ตื่น ตื่น อย่าตายนะคะพี่
ในวันนั้น ถ้าผมไม่ได้เจอเธอคนนั้นแล้วก็ ผมก็คง ตายอยู่ข้างถนนแล้วล่ะ
นี่นี่นี่ฉันชื่อแพรวานะ นายช่วยมาอยู่ข้างๆฉันได้ไหม
ผมถูกว่าจ้างจากมาเฟีย และได้ปกป้องเธอคนนั้น และเธอคนนั้น ก็ได้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม
ไอ้หนุ่ม เอ็งหน่วยก้านดีนี่หว่า เอ็งแม่งเจ๋งว่ะ มาเป็นบอดี้การ์ดให้ลูกสาวข้าทีดิ
ลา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 
ทำไมเธอถึงชอบออกไปข้างนอกทั้งๆที่คุณท่านก็ไม่อยากให้เธอออกไปกันล่ะ
แบบว่า ฉันเห็นเสื้อกันหนาวของนายมันเก่าแล้ว ฉันก็เลยซื้อมาให้ใหม่น่ะ
นี่เธอหนี ออกไปเพื่อแค่นี้เนี่ยนะ
เอออย่าบ่นนักสิไอ้คนใจดำ ก็เห็นว่ามันเก่าอ่ะ ก็เลยซื้อมาให้ใหม่
แต่ก็เอาเถอะ ฉันจะรับไว้ก็แล้วกันนะ ทำอะไรของเธอเนี่ย
ทำเป็นเข้มอยู่ตั้งนาน สุดท้ายก็ใจอ่อนสินะ
ช่วงเวลาแบบนี้รู้สึกดีจังนะ อยากให้มันอยู่แบบนี้ตลอดไปจัง
เธอ เหมือนดวงดาวส่องสองในคืนมืดมิด อืม ฉันเป็นเพียงเงาที่อยู่ของเธอตลอดไป อืม แม้ลมเบาผ่านมาแม้ฟ้าจะเปลี่ยนไป ฉันจะยืนตรงนี้
ฮ่า ฉันชอบดวงดาวพวกนี้จังเลย
เธอ
ถึงมันจะห่างไกลแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็เต็มไปด้วยความสวยงาม
อยากให้เธอยิ้มออกมาเหมือนที่เคย แม้ว่าโลกจะโหด
แล้วเธอรู้ไหม
ร้ายเพียงใด
ว่าดาวบางดวงก็แตกสลายไปตั้งหลายดวงแล้ว
ขอให้เธอมั่นใจฉันจะคอยปกป้องไว้ทุกน้ำตาที่ไหล
ไม่หรอกถึงดาวมันจะดับสลายไป แต่แสงสว่างของมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ
เพราะรอยยิ้มของเธอ
แสงสว่างยังคงอยู่งั้นเหรอ
คือแสงสว่างในใจฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้เลยตรงนี้
ฉันชอบนะ
อืม
เพื่อเธอ
แต่ฉันชอบนายนะ
แม้โลกจะพังลงไป ขอเพียงแค่เธอมีความสุขฉันพร้อมจะยอมทุก
ฮะ เธอพูดอะไรนะ
เออเปล่านะเออฉันไม่ได้พูดอะไรเออเรากลับกันเถอะ
นี่เธอ คุณท่านสั่งมาว่าห้ามออกช่วงนี้ เธอมาเพื่อเค้กเนี่ยนะ
เอาน่าเอาน่าฉันก็ไม่ได้ซื้อเค้กนี่มาให้ตัวเองสักหน่อยนะ จริงๆฉันก็มีพี่สาวนะ พี่สาวคนนึงที่ชอบขัดคำสั่งพ่อน่ะ
แพรวาระวัง เธอไม่เป็นไร ฉันจะฆ่าพวกมันเอง
อ่าขอบคุณนะแต่ฉันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ เฮ้ย เจอตัวแกสักทีไอเด็กบ้า รีบฆ่าไอเด็กนี่เดี๋ยวนี้เลย ไม่นะ พี่เมย์ไม่
แพรวา เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป แม่งเอ้ย ขยับไม่ได้ แพรวา ไม่นะอย่า ไม่นะ ไม่เป็นไรนะแพรวา ไม่ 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 มันต้องไม่เป็นแบบนี้ แพรวาฟื้นสิ ขอร้องฟื้นสิ ไม่นะแพรวา ฟื้นสิแพรวา พวกแก ทั้งหมด ต้องชดใช้ ไอ้พวกคิง ฉันจะทำลายพวกแก
นี่แกเองก็สามารถเปิดตาดำสภาวะไร้สติได้งั้นเหรอ งานแรกที่แกจะต้องไปทำก็คือ กำจัดพวกมาเฟียกลุ่มอื่นให้หมดภายในคืนเดียว
อืม ไปจัดการพวกขยะกันเถอะ มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม
ไปตายซะ ไอ้เด็กเวร เท่านี้เราก็ได้ เห็นอีกทีหนึ่ง แปลว่าคงดีใจที่กำจัดพวกขยะพวกนี้ได้
Shadow ขอโทษด้วยนะ หวังว่าครั้งหน้าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
แปลว่า